เป็นไงบ้างงานในตอนนั้นแบบหนักเลย
เอาอย่างนี้หนูจะไม่พาดพิงใครเนอะแต่ว่าหนูอะ แค่รู้สึกว่าหนูรู้อยู่แล้วว่า หนูทำอะไรลงไปเรารู้ตัวแล้วก็เราว่าเราโอเคดีกับพี่เราแค่นั้นก็พอแล้วค่ะส่วนคนอื่นใครจะคิดยังไงโมว่าก็เป็นความคิดเห็นของเขาโมจะถือว่าก็ บางคนก็แล้วแต่ความคิดเขาอะนะคะแต่โมรู้อยู่แล้วว่าโมทำอะไรลงไปบ้าง ใช่โมรู้เจตนาแล้วก็ความรู้สึกของเราดี
จริงๆพอเราพูดออกไปเราคนคอมเมนต์ค่อนข้างไปในด้านลบอ่ะเราได้เสพมันตรงนั้นป่ะ
มันก็
ดูนะคะแต่ก็เข้าใจโลก แล้วก็เข้าใจโลกโซเชียลเข้าใจสังคมดีไม่ได้ว่าอะไรใครเลยค่ะ
มันกระทบกับจิตใจเราขนาดไหนคะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
หนูก็พยายามเข้มแข็งแหละหนูไม่สามารถอธิบายให้ คนเป็นล้านฟังได้อะว่ามันเป็นอย่างนี้นะเธอมันเป็นอย่างนี้นะเธออันนี้ฉันเปล่านะฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ หนูก็ไม่เป็นไรสักพักเขาก็คง เลิกสนใจจุดๆนี้ไปเองแต่ว่าเข้าใจทุกคนค่ะไม่ได้ว่าใคร
จริงหรือเปล่าที่ มีข่าวว่าแบบโมเครียดถึงขั้นร้องไห้3 วัน 3 คืนไปเลย
เอามาจากไหนอะ ร้องค่ะก็ร้องไห้ก็เสียใจเสียใจกับ
อืม
เสียใจแต่เราก็เข้าใจว่า คนส่วนใหญ่ไม่น่าจะรู้จริงๆอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆย้อนกลับไปวันนั้นเราตั้งใจที่จะ
หนูไม่ได้อยากเพิ่มประเด็นหรือว่าไม่ได้อยากมานั่งแก้ตัวหรือตั้งโต๊ะแถลงหรืออะไรหนูก็ ไม่เป็นไรปล่อยให้เรื่องมัน เงียบๆไปก็ได้ หนูว่าหนูรู้ดีว่าหนูทำอะไรลงไปบ้าง
จริงๆเราได้คุยกับพี่อ๋อ เขาว่ายังไงบ้างเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกโดยที่ทุกคนไม่รู้ว่าหน้าหลังบ้านจริงๆมันเป็นยังไง
นี่ไงโมถึงเข้มแข็งขึ้นเพราะโมรู้ว่า มันไม่มีอะไรระหว่างเรากับเขา มันคือเราเข้าใจดีเราเข้าใจกันดีโอเคจบ หนูรู้ว่าพี่เขาโอเคก็จบแล้วแต่คนอื่นหนูก็เข้าใจว่า ไม่เป็นไรหนูโอเคไม่โกรธใครเลยนะคะแต่เสียใจ <laughs> แต่เสียใจ เสียใจจริงๆเพราะว่าหนูว่าทุกคนน่าจะรู้นิสัยหนูอยู่แล้วอะ แล้วหนูว่าหนูก็ไม่ได้เป็นคนโกหกอะไรแต่ก็ เข้าใจในคอมเมนต์หลายๆคนค่ะ
เรา เรื่องมูล่าสุดเป็นเจ้าแม่สายมูเลย บินตรงไปเชียงใหม่เลย
ใช่ค่ะก็คือ อันเนี้ยคือยอมรับก่อนว่าจริงๆเป็นคน เป็นคนไหว้พระสวดมนต์ทำบุญอยู่แล้ว แต่ว่า เรานับถือมากจริงๆสำหรับที่เชียงใหม่
ไปมูเราได้อะไรกลับมาที่นั่นเพราะว่าเห็นว่าปังมาก
จริงๆอ่ะโมทำมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะคะ เราทำเราไม่เคยบน ไม่เคยขอ ไม่เคยจิ้มว่าจะต้องเป็นงานนี้ที่ฉันจะต้องได้ สิ่งทุกครั้งเลยโมจะแบบว่า อะไรที่มันเป็นของเราก็คือเป็นของเรา อะไรที่ไม่ใช่ไม่เป็นไร เราปล่อยวางได้
มูเยอะจนปีนี้ละคร5-6เรื่องเลย
ปีนี้เป็นปีที่ ละครเต็มที่เลยค่ะ จะทำทุกเรื่องให้ออกมาดีที่สุดทั้ง5เรื่อง ค่ะ
อ่ะโมพี่ขออีกนิดนึง
ได้
เรื่องของพี่อ๋อมเมื่อกี้อ่ะขอต่ออีกนิดนึงก็มันก็มีแบบบางคนมีพิธีกรคนดังนี่ออกมาแบบติงโมด้วยกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยโมได้เสพข่าวเรื่องนี้ไหม
เป็นเหตุผลที่ร้องไห้3 วัน 3 คืน
อ่า
<laughs> ใช่
อืม
เรารักเขา
อืม
เรารักเขาแล้วเราเคารพเขาจริงๆเราเลยร้องไห้
อืม ได้มีการคุยกับพี่ทั้งสองคนไหมฮะ เออ
เสียใจได้คนเดียว
เออ
<laughs> ค่ะ
มันกระทบกับจิตใจเราขนาดไหนครับกับการที่แบบว่าเขา
โมถึงบอกว่าจริงๆอ่ะคอมเมนต์ไม่ได้กระทบกับโมมันแค่บางส่วนที่แบบ นั่นแหละค่ะ ก็รักแล้วเคารพจริงๆค่ะจริงใจด้วย
แสดงว่าถ้าได้เจอตัวหรือว่าได้เจอร่วมงานกันก็อยากจะอธิบายให้ฟัง
ไม่ค่ะ ก็หนูไม่ได้ห้ามความคิดใครอยู่แล้ว ใช่
ทำไมเราถึงเลือกที่จะไม่อธิบายให้พี่ทั้งสองคนฟังอะครับ
เขาได้ตัดสินหนูไปแล้วว่าหนูเป็นยังไงดีกว่า ก็เลยหนูก็เลยไม่เป็นไรหนูว่า หนูก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรอ่ะ แล้วหนูก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยมีเจตนาไม่ดีกับใครด้วยแบบนั้น
ปัจจุบันก็ยังเคารพรักเขาเหมือนเดิม
ก็รักค่ะ รักถึงเสียใจ เคารพมากถึงร้องไห้ <laughs> ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะโม
อ่ะ พูดเรื่องแล้วก็แสดงนะไปโอเคพูดเรื่อง